สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้พบกับช่องแม่เศรษฐีต่างแดนนะคะ วันนี้แม่ซีมาเฮ็ดหยัง ยังไม่กินคือเก่าพี่น้องกินตำบักหุ่ง มีลูกศิษย์ พี่เล็กเพิ่นเอามาให้นะคะเอิดคนไทยอยู่นี่ สนิทกันเพิ่นก็เลยเฮ็ดลูกชิ้นมาฝากกับน้ำจิ้ม แซ่บๆตาก็สั่งแต่เราหั่นล่ะแม่เศรษฐีก็สั่งแต่เพิ่นละยาม มากินลูกชิ้น <laughs> ก็จะอยากหิวน้ำลายแตก ก่อนจะลงคลิป ลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ใบมะกรูดด้วยค่ะ บายบายพี่น้อง มา ช่วงนี้แม่เศรษฐีจะบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปแล้วค่ะเพราะว่า กลับไปเฮ็ดงานแล้วก็ไปเรียนนำนะงานราษฎร์งานหลวง งานขายของออนไลน์ก็ขายแหน่บ่ขายแหน่เพราะว่า บ่มีคนรับของให้นะคะ มาเฮ็ดงาน บ้านเฮาหนาวแล้วบ่ฮะ หรือฝนยังตก โอ้จะได้ตนพี่น้องทางภาคอีสานบ้านเฮาเนาะฝนตก แห้งน้ำท่วมว่างหันแหละ อุทกภัยลงเนาะพี่น้อง โอ้ยเนาะ ขอบมนุษย์ ตัดไม้ทำลายป่าเนาะ น้ำมามันตกมา ลงจากเขาลงเขื่อนเขื่อนมันเต็มมันก็ต้องจำเป็นปล่อยออก มันดูดบ่ทันเพราะว่า มนุษย์ไปเอาทรัพยากรธรรมชาติไปเบิดเนาะพี่น้อง มนุษย์เกิดขึ้นบักหลายหนึ่งต้นไม้มันก็ใหญ่นำบ่ทัน อืม ต้องฟ้าวปลูกต้นไม้ขึ้นใหม่ เพื่อมันสิใหญ่สิโต เป็นสิบสามปี หนาวแล้วทั้งพี่พี่น้อง เริ่มหนาวแล้ว สิเก่าฤดูใบไม้ ใบไม้หล่น นะคะก็สิเข้าหน้าหนาวจักหน่อย นั่นก็จะใส่ชุดคือแหนมออกไป <laughs> ห่ออิงติ่งมัดอิงติ่ง อืม สมัยตะกี้ เอ้ย อยากใส่บูทเด้อยากใส่เสื้อแขนยาวอยากใส่โค้ทเด้ สมัยกูมื้อนี่โอ้ย ใส่ เสื้อยืดกางเกงขาสั้นเด้ เป็นหอด แดดบ้านเฮาพี่น้อง แม่น้ำมีปลา แม่น้ำมีเขาเนาะบ้านเฮา ใส่กับบ่ม่วนคือบ้านเฮาเนาะ แล้วก็สู้ช่วยกันนะพี่น้องสู้ต่อไป จังไหนมาแล้ว ปวดเอวเนี่ยพี่น้องไล่ในจักหน่อยวันนี้ ปวดแอว เจ็บแอวปวดแอวเถาละ กินยาพาราไปสองเม็ดเลย โอเคพี่น้อง วันนี้เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนเนาะ พบกันใหม่โอกาสหน้าฝ่าใหม่ดูแลรักษาสุขภาพด้วยค่ะ ล้างมือดูๆ <laughs> ป้องกันโควิดได้ ฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์เจลด้วยค่ะ โอเคบุญรักษาแล้วค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณ